เดี๋ยวไปสะสมของรางวัลกันตรงนั้นเรามีปลาหมึกเต่าทองเทนเทนนะครับมีทองอยู่สิบบาท ดูซิว่าวันนี้คุณนกได้กี่บาทนะเชิญนะครับ
ไปเลย
ครับ
ลุ้นรับทองจากเต่าทองเทนเทนเต่าทองเทนเทนอร่อยยกกำลัง
ตรงนี้นะครับมีสิบสองแผ่นป้ายเป็นเทนเทนสิบแผ่นป้ายแล้วก็เป็นรูปหน้าผมกับหน้าติ๊กสองแผ่นป้ายนะครับอยู่แค่นี้เองคุณโน้ตนะครับเปิดแต่ละแผ่นป้ายถ้าเจอเทนเทนรับทองหนึ่งบาทดูซิว่าวันนี้คุณโน้ตจะได้สักกี่บาทครับใบที่หนึ่งครับใบที่หนึ่ง
บนอันแรกก็ได้
บนอันแรกเลยเทนเทนครับเทนเทนของว่าทะเลทรงเครื่องอร่อยยกกำลังครับอันนี้หนึ่งสองสามปั๊บเทนเทน โอ้โหหนึ่งบาทแล้วได้หนึ่งบาทแล้วใบที่สองใบที่สองครับ
ล่างอันที่สอง
ล่างสองอันนี้นะอันนี้นะครับโอเคล่างสองไปเป็นเทนเทนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค เทนเทน
เทนเทน
สองบาทแล้ว
ไปไหน ไป ไปสิ
กลาง
อันนี้หนึ่งสองสามเทนเทนสามบาทแล้วสามบาทแล้วขนาดนี้ใบที่สี่ครับใบที่สี่
แถวล่าง
ฮะ
แถวล่างอันที่เนี่ยสาม
สามนะครับแถวล่างอันที่สามครับปั๊บ ยังได้เทนเทนอยู่สี่บาทแล้ว
สี่บาทแล้ว
ทองสี่บาทแล้ววันนี้มีสิบบาทใบที่ห้าครับใบที่ห้า
แถวล่างอันสุดท้าย
แถวล่างอันสุดท้ายนะครับแถวล่างสุดท้ายต้อง ห้าบาทแล้วใบที่หกใบที่หก
ใบที่หก
ใบที่หก อย่าเจอหน้ากิ๊กหรือติ๊กเท่านั้นเอง แสบคูณสองใบนี้นะครับมา หกบาทแล้วหกบาทนะฮะใบที่เจ็ดครับ
อันบนอันสุดท้าย
สุดท้ายนี่เลยนะครับขอให้เจอเต็มเต็มอย่าเจอกิ๊กกับติ๊กหนึ่งสองสาม ใหญ่มากเลยเจอหน้านี้โอ้โหหยุดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รับทองไปจากเต่าทองเทนเทนหกบาท
ลองเปิดดู
มาดูเฉลยสักนิดหนึ่งใบนี้
ใบนี้
เทนเทนนะครับใบนี้ปังเทนเทนนะครับอันนี้ก็ เทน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 อีกนะครับอันนี้ เทนเทนอีกโอ้โห แม่ผมอยู่นี่เลยผมอยู่นี่เลยนี่ แล้วดูหน้าเออ
แถวนี้เกือบเลือกหมด
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รับไปหกบาทขอบพระคุณมากคุณนกรัชนกพูลผลิน
ค่ะ